เราเคยเห็นร่างทองกันใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะทำให้พี่แบงค์เนี่ยเป็นร่างทองให้ได้ครับภายใน เก้าสิบ วัน พอเป็นไปได้ไหมครับ
ก็ดูจากใบแล้วไม่ได้ยากอะไร
ไม่ยากนะ
ไม่ได้ยากอะไรไม่ได้ยากอะไร
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
ถ้าเกิดว่าพี่แบงค์เนี่ยอยากจะลดน้ำหนักให้ได้เยอะที่สุดภายใน สาม เดือนหรือ เก้าสิบ วันเนี่ยมันสามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่
โดยวิธีธรรมชาติ
ใช่พี่ลองคิดว่าถ้าเกิดพี่แบงค์ทำได้อะทุกคนก็ทำได้
ธรรมชาติ
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่แบงค์เนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายมาก่อนนะครับ เป็นคนที่เตะบอลมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออออกกำลังกายแบบคนปกติแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบ weight training แบบประจำ มีเข้าบ้างอะไรเงี้ยนะค่รับ
ใช่ ใช
ประมาณเมื่อ เจ็ด ปีก่อนเนาะ เออเราผมได้เจอพี่แบงค์ครั้งแรกเนี่ย
อืม
เราก็ได้มีการ train ด้วยกันแหละ เขาก็ลดน้ำหนักไปได้เออระยะหนึ่งสักพักหนึ่ง
แต่งงาน
อ่ะเพื่อแต่งงาน
ใช่
ผอมเลยนะ ตอนนั้นผอมสุดเท่าไหร่
แปดสิบสี่แปดสิบห้า
อ่าแปดสี่แปดห้าก็ใกล้เคียงนะ อันนี้ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบหกจุดหก ก็ถือว่าถ้านับตอนนั้นก็ขึ้นมาสิบเอ็ดโลหรือประมาณสิบสองโล
เก่งปะเก่งปะแปดสิบเอ็ด
ก็ถือว่า ถือว่าเก่งแต่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเก่งแต่ไม่ใช่เรื่องที่ดี
หมายถึงว่าเป็นเป็นเรื่องพัฒนาของเราไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า
เนี่ย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่แบงค์เป็นเอ่อเบาหวาน
ยังเป็นเบาหวานมีโรคประจำตัว
อืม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 
อ่าเป็นเบาหวานแต่เขาเรียกว่า type
ไขมันที่มันผลิตสามารถผลิตเองแต่มันต้องกินยาช่วย
อ๋อโอเคเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันก็มีปัจจัยเรื่องพวกนี้ด้วยนะ
เออ คือตอนแรกอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบแย่เลยดีกว่า
อ่า
พอมันออกกำลังกายอ่ะแล้วร่างกายมันฟื้นฟูตัวเองอ่ะมันก็เลยกลับมาผลิตได้จากแต่ก่อนพี่แอนต้องฉีดยาแต่ด้วยความชะล่าใจไงคนเรามันไม่มีอะไรที่มันเป็นเสี่ยงใช่ป่ะพอไม่เสี่ยงเสร็จปุ๊บเราแม่งก็กินเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมเที่ยวเหมือนเดิมออกกำลังกายน้อยลง
ครับ
อันนี้นะคือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีก็เลย
เพราะปีนี้ปีนี้พี่แบงค์สามสิบเจ็ดแล้วเนาะ
ตอนที่เจ็ดแล้วแล้วลูกสองแล้วด้วยเราอยู่เพื่อลูกไง
อ่า ตอนนี้ลูกสองแล้วเมียเท่าไหร่ครับ
เมียสี่จะบ้าเหรอ เฮ้ยเราไปพูดถึงความฝันอย่างนั้นเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมียหนึ่งครับแล้วเราเราอยากจะอยู่กับดูแลลูกๆแล้วเราก็อยากใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นเขา
เป้าหมายของพี่แบงค์เนี่ยคิดว่าอยากได้กี่กิโล
เอาในใจ
พี่แบงค์อยากได้แปดสิบเจ็ดพี่แบงค์คิดว่าพี่แบงค์ทำได้แล้วพี่แบงค์ไม่อยากกดดันตัวเองมากเกินไปพี่แบงค์อยากให้ทำเป็นเหมือนนิสัยแล้วก็ทำให้เหมือนแบบทำได้แล้วทำตลอดแต่ต้องบอกว่าในเก้าสิบวันเนี่ยเราไม่ได้อัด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 เพื่อให้มันลดแต่คือเราจะทำให้ดูว่าเราจะลดได้เท่าไหร่มันเป็น
นะโอเค
challenge ของพี่แบงค์ละกันอย่างเงี้ย
โดยปกติแล้วครอบว่าสามเดือนเนี่ยสิบสองกิโลในในใจครอบสิ่งที่อยากอยากให้เป็น
อืม
นะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีง่ายๆเลยที่โดยปกติทั่วไปแต่ว่าทีนี้ก็ถ้ามันลดเร็วเกินไปนะครับมันก็จะมีวิธีชะลออ่าด้วยอาหารหรือการ cardio อะไรต่างๆวิธีต่อไปที่เราจะใช้กันนะมันจะต้องเข้มข้นนะเมื่อเมื่อถึงมือครบแล้วยังไงมันต้องเข้มข้นแน่นอน
อืม ไม่ต้องอดอาหารถูกไหม
พี่แบงค์จะไม่มีทางอดอาหาร
แล้วพี่แบงค์สามารถมีแบบไอ cheat meal
ใช่ ที่ โดยปกติแล้วครอบจะให้คนที่ลดน้ำหนักเนี่ยอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ไอ้เย้
อ่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็เลือกเลยก็
ไอ้จริงปะเนี่ย
มียกเว้นไหมมียกเว้นไหม
เลือกเลย มียกเว้นในบางกรณีน้ำหนักไม่ลง
อ๋ออ่ะ
อ๋อ
อืมน้ำ
สวย
หมายถึงว่าเนี่ย
หนักไม่ลง
แล้วสวยแล้ว
เออโหใจเสียเลยว่ะหมายถึงว่าภายในอาทิตย์นั้นอ่ะเราน้ำหนักเราไม่ลงแล้วเราก็จะอด
อ่า อ่าอ่า อืม
cheat meal เอา
ใช่ใช่ใช่โดยปกติแล้วครอบจะเป็นอย่างนั้นนะครับเมื่อ มีเส้นเวลามาอยู่ในนั้นนะครับเขาเรียกว่ากำหนดเวลาชัดเจน
อืม
ยังไงเราหวังว่ามันจะออกมาดีที่สุดอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะสำคัญนะครับ
อืมอืม
เป็นแนวทางง่าย
เฮ้ยแต่ดีนะ mindset อย่างนี้ดีนะ เพราะว่าบางทีคนเราไม่ไม่สนใจเลยรอวันวัน cheat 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 meal
ๆอืม
อ่าอ่าอ่า
อ่ะแม่งกินเลยโดยที่ไม่สนใจกดอันนี้ต้องสัญญานะทุกคน
อืม อืม
น้ำหนักไม่ลงนี่อดเลยนะ
ก็อดแต่ถ้าเกิดบางทีกล้องแบตหมดไม่ได้ถ่าย
ครับ ถามว่าวิธีอย่างนั้นน่ะหลอกเทรนเนอร์ไม่ได้นะหลอกหลอกคนที่รู้ขั้นตอนไม่ได้
เออเรียก
ปกติแล้วการลดน้ำหนักของคอปอะคอปจะสนใจน้ำหนักช่วงเช้ามากที่สุด ถ้าวันนี้มันกระโดดขึ้นแปลว่ามีอะไรผิด
เมื่อวานถูกไหมมันมีอะไรผิดเมื่อวาน
อ่าใช่ใช่แปลว่าเมื่อวานมันต้องเกิดอะไรขึ้น
เออเออว่ะ
แบบเมนมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
แน่นอน ใช่อะไรต่างๆ <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้นะไม่ได้
อ่า
เอาแล้วข้ออ้างมั่วแล้วตอนนี้
อ่า ใช่โดยโดยปกติแล้วน้ำหนักมันจะไม่สวิงขึ้นเยอะ
อืมอืม
ถ้าเราทานอาหารที่ตามที่บอกอยู่ตลอดนะครับถ้าวันนั้นมันสวิงขึ้นมันอาจจะต้องเกิดอะไรขึ้นแล้ว
อืมอืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับไม่ใช่เรื่องแค่ส่งอาหารให้ดูนะครับมันเป็นเรื่องของ mindset ในในสิ่งที่สำคัญนะก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอาหารที่ดีกับสุขภาพที่ดีมันควรไปพร้อมกัน
อ่า
นึกออกไหมครับไม่ใช่แค่แบบอยากรู้สึกสุขภาพดีหมายถึงว่าจิตใจดีได้ทานอาหารอร่อยแต่หวังสุขภาพที่ดี
ครับ อืม
มันคงไม่มันมันเป็นคนละเรื่องกันนะต้องมองอย่างนี้ก่อน
ไม่ได้ อ่าอ่าอ่า อ่
เออ
ใช
าเข้าใจ
่
เออ
เข้าใจโอเค
นะครับทีนี้ก็มาเข้าเรื่องในใบที่เราไปวัดค่ากันมาดีกว่า
อืม
จากใบเนี้ยนะครับมันจะบอกรายละเอียดเยอะมากนะครับพี่แบงค์เพิ่งอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับแต่ว่าอายุทางชีวภาพนะครับ สี่สิบ ปี
อืม
นะครับแล้วก็เข้าข่ายโรคอ้วนระดับที่หนึ่ง
อืม
สำหรับเขาถือว่ายังไม่ได้แย่มาก
ครับ
นะครับถือว่าในอยู่ในโซนที่ดีคะแนนร่างกายนะครับตอนนี้มันอยู่ที่ หกสิบแปดนะครับก็ไม่ได้ต่ำมากแต่ก็ไม่ได้ดี
เกือบ แต่เกือบตกแล้วอ่า
หกสิบแปดนี่คือสกอร์ถูกไหมครับ
ไม่ได้ดี สุกถูกต้องเต็มร้อย
เต็มร้อย
อุ้ยไอ้คอปมันเกินร้อย
เต็มร้อย อืมขอบร้อยสาม
จริง
จริงไหมเนี่ย
เออจริง
ถูกต้องถูกต้อง
ผมยังเกินร้อยเลย
ใช่ใช่
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากบ่งบอกถึงเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยรวมถึงความกระฉับกระเฉงของเรานะครับถ้าเราไม่ได้ทำวันนี้เหมือนไม่ได้เริ่มตรงนี้คิดคิดว่าพี่แบงค์มาเริ่มอีกสามปีข้างหน้า อาการหนักถูกต้องถูกต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าค่าเสื่อมของร่างกายเรามันมีขึ้นทุกทุกปีอยู่แล้ว
มันก็ยิ่งไกลอ่ะพี่ว่า อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ไม่ต้องพร้อมก็ได้แค่รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ไม่ได้แล้วควรเริ่มแล้ว
เอาง่ายๆคือเริ่มเร็วได้เปรียบ
ครับ ถูกต้องถูกต้องนะครับโอเคน้ำหนักเป้าหมายนะครับของพี่แบงค์เครื่องที่เราไปวัดมันเนี่ยก็บอกอยู่ว่าให้อยู่ที่
อ่า
แปดสิบสามจุดสาม กิโลนะครับ
ก็แปดสิบสี่อ่า
ถูกต้องนะครับก็ตรงกับที่เราคิดกันว่าลดสักเดือนละสามถึงสี่
อ่า เดือนละ
กิโลนะครับอืมก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่ากล้ามเนื้อของพี่แบงค์อ่ะเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับอายุหุ่นหรือว่าอายุและส่วนสูงนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
เดือนละสี่อ่า
สิ่งที่ผมตั้งใจว่าจะให้ลดลงไปเนี่ยจะเป็นไขมันล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเราต้องประคองด้วยอาหารและก็การออกกำลังกายที่ดี
อืม ครับ
อย่างสม่ำเสมอ ไขมันในตัวของพี่พี่แบงค์เนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลซึ่งเยอะมากนะครับอยากให้ทุกคนมองให้เห็นภาพง่ายๆ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลอ่ะคิดว่าเป็นข้าวสาร ห้า กิโลพี่แบงค์กำลังมีอยู่ในตัว ห้า กระสอบ
หนักหนัก
หนักมากเยอะมากคิดง่ายๆนั่นเลยพี่ไปถืออยู่ทำไมนะครับวันนี้เราเราเริ่มที่จะเอาออกแล้วนะ
แล้วไปถือทำไมอ่ะ
อ่า
ครับคิดถึงง่ายๆเลยนะครับอย่างนักกีฬาคนหนึ่งที่ที่สปิริตเยอะมากก็คือโรนัลโดนะครับทำไมเขาถึงต้องให้ไขมันน้อยมากที่สุดเพื่อการคล่องแคล่ววิ่งให้
อืม
อ่า
เร็วมากที่สุดก็ต้องเอาไขมันออกให้ที่สุดนะครับ
อืม
แต่ว่าพี่แบงค์มีถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าใช่มันเยอะมากมันเยอะเกินไปนะครับมันไม่มีแนวโน้มที่จะลงด้วย
ห้ากระสอบ อืม
ต้องบอกอย่างนี้ถ้าปล่อยร่างกายเฉยๆไม่มีแนวโน้มที่จะลง นะครับมันจะมีแต่ขึ้นอยู่ตลอดนะครับทีนี้มาดูเรื่องของไขมันนะครับ body fat นะครับของพี่แบงค์อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด นะที่ถือว่าสูงมาก
สำหรับผู้ชาย
สำหรับผู้ชายถือว่าสูงมาก
เออ
แล้วแล้วแล้วโดยปกติมันต้องเท่าไหร่
นะครับ ผมอยากให้อยู่สักไม่เกิน สิบห้า ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีสุขภาพนะครับอยู่ใน range นี้อย่างผมเองหรือว่าพี่ฮัทอะอย่างพี่ฮัทน่าจะอยู่ต่ำกว่าสิบ
อืม ใช่ครับผู้อยู่อยู่ประมาณแปดกว่า
นะครับคอปอยู่ อืมอืมคอปคอปจะรักษาให้อยู่ประมาณ
เออ
สิบสาม สิบสี่
อืม
นะเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อได้ดีนะครับอาจจะมีปล่อยถึง สิบห้า มากเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นผมหรือพี่ฮัทที่เป็นนักกีฬาคนปกติก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี
ครับ
อืม
เหมือนโดนตียังไงไม่รู้เจ็บ
นะครับ
เฮ้ยมันมันไม่ยากมันไม่ยากนะครับเพราะว่าคนทั่วไปจริงๆผู้ชายเอาแบบคนออกกำลังกายฟิตเนสเฉยๆเนี่ย fat มันก็อยู่ประมาณสิบแปดยี่สิบอันนี้คือเริ่มต้นนะพอออกกำลังกายถ้าเกิดว่า
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
nutrition ถูกต้องแบบสารอาหารถูกต้องนะออกกำลังกายถูกต้องเล่น
อืม
weight แบบถูกวิธีมีโปรแกรมที่ชัดเจนเนี้ยมีเป้าหมายชัดเจนไอ้สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ง่ายมากนะครับ
อืมอืม ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นแบบไม่ไม่อยากให้มองว่าแบบเฮ้ยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำยากมันไม่ยากทุกคนเออ
เรามีเวลาตั้งอยู่ที่ สิบสอง วีคเราจะกำหนดเวลาชัดเจนเลย
สิบสอง
สิบสอง วีคก็ สาม เดือนน่าจะเข้าใจกันเนาะนะครับทีนี้ก็ออกกำลังกาย
อ่า
สี่ วันต่อสัปดาห์จันทร์อังคารนะครับวันพุธพักไปนะครับ
พฤหัส
พฤหัสศุกร์นะครับอืมเบื้องต้นเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ cardio อยู่ที่ ห้า วันต่อสัปดาห์
อ่า
นะครับ
อ่า
ของพี่ของพี่แบงค์เนี่ยผมจะเริ่มสตาร์ทที่ สามสิบ นาทีการออกกำลังกายของพี่แบงค์เนี่ยดูจากสัดส่วนเมื่อกี้นะครับรูป before after เราเนี่ยนะวันจันทร์
อ่านี่คือประเมินมาแล้วนะครับจากจากรูปภาพเมื่อกี้
ใช่ ใช่นะครับโดยจะมีท้องอ่ะเล่นอยู่แล้วอาจจะเล่นวันเว้นวัน
อ่าโอเค
อังคารนะครับหลังหน้าแขนท้องแล้วกันพุธก็พักไปทีนี้ก็จะกลับมาเป็นวันพฤหัสเนี่ยนะครับก็จะเป็น leg day เลยนะเป็นเล่นขาอย่างเดียวนะครับก็เป็นอีกมัดกล้ามเนื้อที่สำคัญเหมือนกันไม่ควรละเลยทีนี้กลับมาเป็นวันศุกร์เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นวัน
โอเค
upper body ละนะครับอาจจะไม่ใช่แค่อกกับไหล่แล้ว
แล้ว
นะครับ
อ่า
upper body มีอะไรบ้างวันศุกร์
อาจจะเป็นวันอกไหล่หลังสามมัดนี้เป็นหลัก
อ่
อืม
อืมส่วน
าทำไมทำไมถึงถึงเบิ้ลสองวันนะครับ
ทำไมถึงเบิ้ลสองวันเพราะว่าผมอยากให้ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยสามมัดเนี่ยได้ใช้บ่อยขึ้นจริงๆเราเรามองเรื่องของทฤษฎีง่ายๆเลยเนาะ
ครับ
มัดกล้ามเนื้อที่ไหนที่ได้ใช้บ่อยที่สุดมันก็จะพัฒนาได้ไวที่สุด
อ่า
นะถ้าสังเกตในรูปอะ body fat ของพี่พี่แบงค์ข้างบนมันเยอะ
อืม
นะครับลองตารางแบบนี้ไปก่อนจริงๆนะมันสามารถกระจายได้ห้าวันเลยแต่ก็ไม่อยากจะอัดเกินไปในช่วงแรกนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตารางอ่ะมันเป็นแค่
อ่า โอเค
guideline ในเบื้องต้นนะครับมันอาจจะปรับเปลี่ยนดูว่าโปรแกรมเราเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆอาจทุกวันวันพุธอาจจะต้องมีเพิ่มแล้วด้วยซ้ำไป
อันนี้หมายถึงว่า week แรกก่อน
ใช่นี่คือตั้งใจไว้ว่าสี่สัปดาห์แรก หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์แรก
สี่ week แล้วในหนึ่งเดือนเนี่ย
อืม
เราก็จะมาสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ใช่
ถ้ามันไม่มีอะไรลดก็คือมันจะเริ่มเข้มข้นหนักขึ้นถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ว่า cardio เนี่ยผมจะเพิ่มทุกสัปดาห์แต่ว่าจะเพิ่มมากหรือน้อยเนี่ยอยู่ที่อาหารของพี่แบงค์แล้ว
อืม
บางครั้งน้ำหนักมันลงเร็วก็จะไม่ได้เพิ่มนะครับ
อืม
รวมถึงอาหารด้วยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับไม่ใช่แบบจะตัดจะตัดอย่างเดียวนะครับสุขภาพไม่ได้ดีแน่นอนนะครับคร่าวๆประมาณนี้
อืม ครับ อ่าอาหารเราแบบง่ายๆเลยพี่แบงค์เนี่ยกินยังไงบ้าง
อืม ต้องบอกอย่างนี้ว่าในใบนี้นะครับบอกว่าพลังงานใช้ทั้งหมดในแต่ละวันของพี่แบงค์อะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่
แล้วในสองพันแปดเนี่ยมีอะไรบ้างสมมุติว่าพี่แบงค์กินสามมื้อ
โดยปกติแล้วผมก็จะแบ่งสัดส่วนง่ายๆเลยเป็นคาร์โบไฮเดรตครับนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์โปรตีน
โปรตีน
fat
คาร์โบไฮเดรตก็คือกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แคล
อืม
ก็หารสี่นะครับสองร้อยแปดสิบกรัม โปรตีนสองร้อยแปดสิบกรัมเท่ากันเพราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
fat ก็คืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ก็จะเป็นสัดส่วนอาหารของพี่แบงค์ในสัปดาห์แรก
อ่า
ง่ายๆเลยนะครับ จากแคลอรี่ สองพันเจ็ดสิบสามสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม
อุ้ยกินข้าวได้โลนึงเหรอพี่แบงค์
จริงๆก็จะปรับทวนไปเลยก็ได้สองพันแปดร้อย
อ่าตัดถ้วน
เลยนะครับ
นะ
ก็จะเป็นสารอาหารต่อวันที่พี่แบงค์ควรได้รับนะครับ
ก็คือง่ายๆคือข้าวเนี่ยพี่แบงค์กินสองร้อยแปดสิบกรัมต่อวันก็ละสองแปดสิบ
ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่ครับข้าวหนึ่งร้อยกรัมอ่ะมันมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณยี่สิบแปด
ใช่ ใช่
อืม
นะก็เนี่ย
อืมอืม
หนึ่งโล
คูณอาหารไปก็หนึ่งโล
อ่า ใช่
นะครับแต่ปัจจัยทั้งหมดเนี้ยจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้ได้ครบนะถึงจะกินเท่านี้ได้
อืม ข้างบนใช่ไหม
อืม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 
เออไม่ใช่แบบอยู่ดีพวกคนแม่งชอบกินน้อยเออแล้วก็ออกกำลังกายเยอะน้ำหนักมันลงอยู่แล้วแหละแต่
อืม อืมอืม
อืม
สิ่งที่ตามมาคือเอ่อไอ้น้ำหนักมันตันเร็ว
อืม
อืม
เพราะร่างกายมันปรับตัว
ถูกต้อง
อืมอืม
นะครับก็เนี่ยพี่แบงก์ก็จะกินเท่านี้อ่ะไก่ไอ้สมมติว่าไปโปรตีนเนี้ยจริงๆไม่ได้ให้กินไก่แต่ยกตัวอย่างไก่ให้ฟังก็ได้อ่าไก่ดิบนะหนึ่งร้อยกรัมก็จะมีโปรตีนประมาณยี่สิบห้าตีกลมๆนะครับก็กินได้โลกับอีก
อ่า โลสอง
อ่าเกือบโลสอง
อ่าก็คือโลสองหารสามก็ตกมือเท่าไหร่แล้วก็กินตามนั้น
อ่า ไขมันถ้าเป็นน้ำมันมะกอกนะหนึ่งช้อนโต๊ะก็สิบสี่กรัมสิบห้าอ่ะสิบห้าก็ได้ตีง่ายๆพี่แบงก์ก็กินกินสามช้อนไอ้สี่ช้อนก็ถึงแล้วอ่าโอเคเอาเป็นคร่าวๆแล้วกันโดยประมาณนี้ที่การวางแผน
สิบห้ากรัม อืม อืม
อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าก็ต้องขอเตือนก่อนว่าการออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็ต้องถูกการวางแผนก่อนไม่ใช่แบบว่าวันนี้เอ้ยฉันอยากจะลดน้ำหนัก
ใส่เลย
ไปวิ่งเลย ไม่โดยที่แบบอดอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้แหละแต่ว่า
อืมอืมอืมถูกต้อง
มันไม่ได้เป็นทุกคนนะที่ที่มันจะสามารถลดน้ำหนักแล้วมีคุณภาพได้อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ดิกู
อืม
อืมอืมอืม
ทำมาแล้วแต่มึงไม่ใช่กูเออแต่ละ
ใช่ใช่
อืม
คนต้นทุนไม่เหมือนกันเว้ย
ถูกต้องถูก
ใช่
เออ
ต้องถูกต้อง
ใช่
นะ
ปริมาณกล้ามเนื้อปริมาณไขมันร่างกายของแต่ละคนมันต่างกันอยู่แล้ว
เออ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นการคำนวณอ่ะมันมีประโยชน์มากกว่า
ครับ
อืม
นะครับทีเนี้ยก็จะดูว่าทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าก็คือ
อืม
อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าเออเรามีความจริงจังกับมันขนาดไหน
อืม อืมอืม
นะครับถ้าฝันใหญ่แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ก็มันก็ดูไกลเกินไปเนาะ
พี่แบงค์จำเป็นไหมต้องกินถึง
จริงๆพี่แบงค์ควรจะเป็นเพราะว่าเราตั้งไว้ สิบสอง วีคนะครับถ้าพี่แบงค์กินไม่ถึงนะ guideline ของเราหรือว่าความเป็นขั้นตอนมันก็มันก็จะปรับยาก
ใช่ใช่อันนี้คือตีง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาลง nutrition ให้ลึกกว่านี้เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
อ่าอย่า
nutrition ไม่เข้าใจเนี่ยการลดน้ำหนักเป็นไปได้ยากมาก
ใช่ใช่
เออ
โอเค
เนาะโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการเตรียมตัว
อืม
นะครับก็สรุปเลยก็ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปลงลงให้ลึกกว่านี้หน่อยนะ
โอเค
อืมอืม
ครับในอี พี ต่อไปนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าการเตรียมตัวเพื่อที่จะลดน้ำหนักเนี่ยต้องทำยังไงบ้างใครสนใจที่เห็นว่าแบบรายละเอียดเรามีประมาณนี้มีการที่มา train กับเราเราคลิกกับคุณเนี่ยก็สามารถเข้ามา train ได้ที่ FIT DESIGN PRIME นะครับผมทางเราเนี่ยก็มีการทดลอง
ครับผม
train ฟรีหนึ่งครั้งโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ